พระธุดงค์ท่องป่าตอนที่หนึ่ง ก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยเมื่อบวชพรรษาที่หนึ่ง ผ่านไป กำลังจะเข้าพรรษาที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้ วันขึ้น14ค่ำเดือน6ใกล้จะวิสาขบูชา วันนี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจัน อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี กำลังฝึกวิธีการธุดงค์ การฝึกธุดงค์เวลานั้น ก็แบกเอาตำราของนักธรรมโทไปด้วยทั้งหมด นักธรรมโทมีหนังสืออะไรบ้างแบกไปด้วย ถ้าจะถามว่าเป็นนักปฏิบัติ ทำไมต้องแบกหนังสือไป ก็ต้องขอตอบว่า ปริยัติกับปฏิบัติมันห่างกันไม่ได้ ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียวไม่ใช้ปฏิบัติควบคุม อย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฐิเต็ม ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าการอ่านหนังสือแล้วใช้อารมณ์คิด อารมณ์คิดที่คิดก็คิดด้วยอารมณ์หยาบ อารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์5ประการ ขาดสติสัมปชัญญะ ขาดตัวปัญญา ฉะนั้นความเข้าใจของนักปริยัติโดยตรงไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อจะปฏิบัติ ก็ต้องมีปริยัติด้วย เรียนนักธรรมตรีจบไปแล้ว ที่นั้นเขาไม่มีการสอบบาลีกัน ที่วัดบางนมโค แต่เรียนจริงๆเรียนที่วัดบ้านแพน เป็นวัดเจ้าคณะตำบล ก็แบกตำราวิชานักธรรมโทไปหมด ท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวน อ่านหนังสือเข้าใจ เวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้เอาไว้ เวลาอ่านอ่านช้าๆตั้งใจอ่านคราวละ4ใบ อ่านไปจบ4ใบ เวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษรทุกถ้อยคำ แล้วก็วางหนังสือนิดหนึ่ง นึกทบทวนดู จำได้หรือยัง หรือสงสัยหรือยัง ถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สอง ดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัย แล้วก็ดูเที่ยวที่สามแก้สงสัยไปในตัวเสร็จ ถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ ข้อนั้นขีดไว้ เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืน แล้วดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวัน ถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหน ก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอน บางทีก็เป็นฆราวาส เป็นผู้ชายก็มี เป็นผู้หญิงก็มี เป็นคนแก่ก็มี เป็นคนหนุ่ม คนสาวก็มี เป็นพระก็มี ท่านจะมาตามความจำเป็น ก็เป็นอันว่า ขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้น วันนี้กำลังเงียบสงัด เวลาประมาณ6 โมงเย็น นี่ก็6 โมงเย็นครึ่ง เวลาที่บันทึกนี่ ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่า วันนั้นเราอยู่ในป่าศรีประจันด้านทิศตะวันออก เรากำลังนั่งอ่านหนังสือ แล้วขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจ ทั้งสององค์ก็ทำเช่นเดียวกัน เพราะเรียนมาด้วยกัน ทำด้วยกัน ปฏิบัติด้วยกัน เมื่อขีดเส้นใต้เสร็จ รู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อย บางจุดก็คิดไม่ออก ก็เริ่มเจริญกรรมฐาน ทำกรรมฐานพอจิตสบาย พอมีอารมณ์เป็นสุข กรรมฐานจริงๆ ไม่ได้คิดหวังต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไร ไม่มี มีแต่ความต้องการอย่างเดียวคือ จิตเป็นสุข ถ้าขณะใดจิตเป็นสุข ถือว่าเราถึงกรรมฐานกองนั้น ถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุข ถือว่าใช้ไม่ได้ มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน แต่ว่าทำไปทำไป เมื่อจิตถึงที่สุดของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ ก็หมายถึงอารมณ์ที่จะพึงได้ จะถามว่าฌานชั้นไหนนะ ไม่ได้ มันได้แค่ไหนก็แค่นั้น อย่างนักเรียนป.1 เขาเก่งที่สุดของป.1 นักเรียนป.2 ก็เก่งที่สุดของป.2 เอาเก่งที่สุดก็แล้วกัน คืออารมณ์ถึงที่สุด เมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้ว ตำราเดิมก็เกิดมา คือ ตำราตุ่มน้ำ หวังว่าพุทธบริษัทคงจำตำราตุ่มน้ำได้ เมื่อจิตถึงที่สุด ตำราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้น นั่นคือ มันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมัน มันไปของมันเองไม่มีการบังคับ ไม่ได้นึกว่าจะไป มันก็ไป ไปในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็เป็นสวรรค์กัน เป็นพรหมบ้าง เป็นนรกบ้าง ไปแดนเปรตบ้าง ไปแดนอสูรกายบ้าง ไปดินแดนมนุษย์บ้าง ตามเรื่องตามราวของมัน ถ้าไปถึงในสถานที่นั้น ถ้าพบใครคนใดคนหนึ่ง หรือหลายๆคน ก็ถามชื่อเขาว่า ก่อนที่ท่านจะตายนี้ ท่านอยู่ที่ไหน ท่านชื่ออะไร นามสกุลว่าอย่างไร มีลูกเต้า มีสามี มีภรรยาชื่ออะไร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกนรก ทำอะไรไว้ จึงขึ้นสวรรค์ ทำอะไรไว้จึงเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม อย่างนี้เป็นต้น ท่านพุทธบริษัท อย่างนี้จะหาว่าอวดอุตริมนุสธรรม มันก็ยังไม่ได้นะ ทั้งนี้เพราะว่าในฐานะที่เราห่มผ้ากาสาวพัสก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ไปในแดนต่างๆเสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราล่อแหลม เนื่องจากความตายมาก เพราะอะไร เราอยู่ในป่าตามลำพัง ถึงแม้นว่าจะอยู่สามองค์ ก็เหมือนอยู่องค์เดียว ความกลัวคือ ประการที่หนึ่ง กลัวเสือจะกิน แต่ยุงจะกิน ริ้นจะกัดไม่กลัว เพราะยุงไม่กิน ริ้นไม่กัด ประการที่สอง อาจจะงูกัดตาย ประการที่สาม อาจจะป่วยตาย ประการที่สี่ ถ้ากรองอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้น เทวดาไม่เลี้ยง นางฟ้าไม่เลี้ยง ก็อดข้าวตาย แต่กำลังใจก็มีอยู่ว่า ถ้ามันจะตาย ก็ตายเถอะ เราจะตายด้วยกำลังของปิติในธรรมะของพระพุทธเจ้า ในขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้ เวลาที่ตัดสินใจเวลานั้น นั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ อยู่ที่มุมหนึ่งของจุลามณีเจดียสถาน เห็นพระกับเทวดาท่านมามาก ก็นึกในใจว่า ก่อนจะเกิดเรามาจากไหน แต่ความจริงถ้าใช้จตุปาตญาณก็ทราบ แต่มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่า ก่อนที่เราจะมาเกิดมาจากไหน พอนึกขึ้นมาเท่านั้น ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้ แต่พระองค์นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงสุด นั่นคือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่า สัพเพเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคน เธอไปจากพรหมชั้นที่สี่ เวลานั้นหลายชาติมาแล้ว เธอปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิ ตามที่หลวงพ่อปานสอน อันนี้ถูกต้อง แต่ว่าการเป็นพุทธภูมิของเธอไม่ตลอดรอดฝั่ง เพียงเข้าได้ถึง 99% เธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็ถามท่านว่าจะลาชาติไหน และชาติไหนจะได้ 99% ท่านก็บอกว่าชาตินี้แหละเป็นชาติสุดท้าย ถ้าเธอเอาจริงๆก็จบกันชาตินี้ พุทธภูมิ แต่ความจริงนี่เธอก็ทำจริงมาทุกอย่าง เอาจริงทุกอย่าง ทำชนิดที่เรียกว่า คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกัน ไม่ใช่ไม่มีคนทำอย่างนี้ พระที่ทำอย่างนี้มี คนที่ทำอย่างนี้มี แต่ว่ามีจำนวนน้อย เธอมาจากพรหมชั้นที่สี่ เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้น ความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่า คงจะเป็นพรหมชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ดที่แปดก็ว่ากันไป พอคิดอย่างนั้น ท่านก็บอกว่าไม่ถูก ต้องไม่ใช่ดินแดนของพรหม แต่ว่าก่อนจะตาย เธอต้องรับภาระพุทธภูมิก่อน เมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้ว เธอต้องทำงานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ก็เลยถามท่านว่าการสิ้นลมปราณเมื่อไหร่กันแน่ อายุเท่าไหร่ ท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรม กรรมมันมีสามอย่าง 1. กุศลกรรม กรรมที่เป็นบุญคือความดี ความดีส่งผลให้ อยู่อายุเท่าไหร่ก็อยู่อายุเท่านั้น 2. กรรมที่เป็นอกุศล คือผลของความชั่ว มันจะมาริดรอนเมื่อไหร่ ก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นตามคำสั่ง ถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่งเพียงใด เธอก็ยังตายไม่ได้ ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่ง ท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เอง ถามว่าวันนั้นเวลากี่ปีพระเจ้าข้า ท่านบอกว่าการนับปีนับเดือนนับวันนั้นไม่ถูก สุดแล้วแต่กำลังใจของเธอ ถ้ากำลังใจของเธอถึงวันนั้นเมื่อไหร่ เธอจะทราบเรื่อง แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่าของอำเภอศรีประจัน ตอนนั้นท่านก็นิ่ง อาตมาก็นิ่งเหมือนกัน นึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านหนังสือแล้ววันนี้ ที่มีความไม่เข้าใจ เราขีดเส้นไว้ มีพระองค์ใดไหมที่จะสอนเรา หรือเทวดาองค์ไหน หรือพรหมองค์ไหน พอนึกอย่างนี้ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าฉันนี่แหละจะเป็นคนสอน ท่านก็แนะนำให้บอกว่า ถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่เขาสอบต้องตอบอย่างนี้ ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริง ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ คือมันผิดกัน รู้สึกว่ามันผิดกันมาก แล้วท่านก็อธิบายให้ฟังจนมีความเข้าใจทุกข้อ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่า ต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะ ฉันจะเข้าจุลามณีเจดียสถาน เพราะพรหมเทวดา พระอริยเจ้าท่านคอยอยู่ ก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปบ้างได้ไหม อยากจะเจอพรหมเจอเทวดามากๆ เจอพระอริยเจ้า เพราะมีความเคารพในพระอริยเจ้ามาก ท่านบอกว่าเข้าได้ แล้วท่านก็เสด็จเข้าไป อาตมาก็เดินเข้าไป ก็พอดีอีกสององค์ก็มาพร้อมกัน เข้าไปพร้อมกัน เข้าไปก็เห็นว่า พระอริยเจ้านั่งเป็นกลุ่มๆ ความจริงคำว่าพระอริยเจ้า บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วนั้นมันเรื่องหนึ่งต่างหาก สำหรับพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่มีความสำคัญที่ท่านเป็นพระก็มี ท่านเป็นอุบาสก อุบาสิกา คือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มี เป็นพระอริยเจ้า ท่านนั่งตามลำดับของท่าน ต่างคนต่างตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพุทธบริษัทอ่านมาถึงตอนนี้ แล้วจะรู้สึกว่า อาตมาบ้าหรือเปล่า ก็ไม่ทราบ ก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้ว ก็บ้ามันต่อไป หลังจากท่านเทศเสร็จท่านก็หายไป อาตมาก็หันไปมองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่ตายแล้วนมัสการท่าน ท่านก็ยิ้ม ท่านก็จับมือ ท่านก็ชี้มือชี้ไม้แสดงว่า รู้จักกันมาก่อน ก็เยอะแยะในชาติก่อนๆ แต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี้ก็หลาย พระอรหันต์ก็มี พระโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีก็มี ฆราวาสที่เป็นพระอนาคามี ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มี พระโสดาบันก็มี สกิทาคาก็มี เมื่อเห็นฆราวาสแล้วท่านเป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่าน ว่าท่านนุ่งกางเกง ท่านนุ่งผ้าโจงกระเบน ท่านเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้า เราเลี้ยวกว่าท่านมาก ที่รู้จักท่านก็มีเยอะ และพระอริยเจ้าผู้ชาย ผู้หญิงนะ แหม ญาติโยมบางคนก็แต่งตัวรุ่งริ่งรุ่งริ่ง ผ้าเก่าๆ เก่าแล้วเก่าอีก แต่งตัวดีๆก็ไม่ค่อยมี มีแต่คนจนๆ แสนจน จนน้อยบ้าง จนมากบ้าง จนจริงๆ ดูเครื่องแต่งตัว แต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสมาก ขอดูภาพเดิมท่านนะ ที่รู้เครื่องแต่งตัว และที่รู้จักกันก็มี ที่ไม่รู้จักกันก็มี ที่รู้จักก็มีหลายคน ที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคน ดูถูกดูหมิ่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุน ก็รวมความว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในอดีต คือก่อนเข้าพรรษาที่สอง มานั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่า เราอยู่ในป่าศรีประจัน หลังจากนั้นก็กลับก็คิดว่า อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพียงแค่พักเดียว พอกลับลงมาปรากฏว่าได้อรุณพอดี ก็จะหยิบบาตรขึ้นสะพายตั้งใจว่า จะอาศัยต้นไม้ต้นไหนเป็นที่บิณฑบาต เคยแขวนต้นไม้ พอสะพายบาตรเสร็จพอหันหน้ามา จะเดินทางจากกลด ก็ปรากฏว่ามีเทวดากับนางฟ้า เป็นอากาศเทวดาก็มี รุกขเทวดาก็มี ภุมมเทวดาก็มี ท่านยืนเป็นแถวอยู่ ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินทางไกลเจ้าค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้หลับตลอดคืน ไม่ต้องเดินไกล ฉันมาคอยแล้ว ท่านก็ใส่บาตร พอใส่บาตรแล้ว ท่านก็ยกมือสาธุ ท่านบอกว่า ที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์มีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่าน ท่านมีความบริสุทธิ์แล้วอย่างพระโสดาบัน ท่านก็ตัดสังโยชน์สามได้ พระสกิทาคามีก็เช่นเดียวกัน พระอนาคามีท่านตัดสังโยชน์ห้าได้ แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้ แม้แต่นิวรณ์ยังมีเต็มตัว แต่เทวดากับนางฟ้าท่านก็บอกว่า ก็ไม่ใช่ของแปลก ในเมื่อทำบุญได้บุญก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดเท่านั้นแล้ว ท่านก็นั่งลงยกมือไหว้ แล้วก็หายไป พวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆ เป็นอันว่าวันนั้นข้าวเยอะ กับข้าวไม่มี มีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆ อีกสององค์ก็ยิ้มบอกวันนี้เราสบายนะ เราเที่ยวกันแบบนี้ เรามีความสดชื่น และได้รับความรู้ คิดว่าปีนี้เราต้องสอบนักธรรมโทได้แน่ เพราะว่าเราได้ครูใหญ่สอนวิชาถึงสองประเภท ทั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติ ให้มีความเข้าใจตำราทั้งสองอย่าง ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้ นี่แหละท่านพุทธบริษัท เรื่องปริยัติกับปฏิบัติมันขัดกันตรงนี้แหละ เพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกัน แต่ปฏิบัติก็เหมือนกัน ปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั่น อย่างคนที่เป็นพระโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวของสกิทาคามี นั้นไม่ได้ ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็ม 100% ที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องอนาคามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีก ท่านที่ได้อนาคามีจะเข้าใจเรื่องพระอรหันต์ไม่ได้ อรหันต์ธรรมดาจะไปเข้าใจเรื่องอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานี้ก็ไม่ได้ ต้องถึงขั้นจริงๆจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู้จักถูก เป็นอันว่าเมื่อฉันข้าวเสร็จก็ปรึกษากันว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอน อีกสององค์ก็ตอบว่าเราต้องนอน ร่างกายต้องเป็นร่างกาย เมื่อคืนนี้ร่างกายมันนั่งทั้งข้างล่าง และก็นั่งทั้งข้างบน ไม่มีเวลาพักผ่อนให้คลายตัวมันบ้าง แต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอน อย่างไรอย่างไร อย่าทิ้งคำสอนของหลวงพ่อปาน เพราะคำสอนของหลวงพ่อปานนี้ กับพระที่ท่านสอนข้างบนนั้น ช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ต่างคนก็ต่างเข้ากรดนอน เวลานอนทำอย่างไร บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็นอนธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่วิเศษวิโสอะไร จงอย่าคิดว่า อาตมานี้เป็นผู้วิเศษวิโส ยังก่อน ต้องถามกันก่อนว่า นิวรณ์ทั้งห้าประการนะ ตัวไหนตัดขาดบ้าง คำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบ ที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง คือเป็นคนไร้ปัญญา ก็ต้องขอตอบว่านิวรณ์ทั้งห้าประการ ครบถ้วนบริบูรณ์ดี หรือเลว ความเลวยังมีอยู่ทั้งห้าอย่าง ความรักในระหว่างเพศก็มี อารมณ์พอใจก็มี ความง่วงเหงาหาวนอนก็มี ความฟุ้งซ่านคิดนอกลู่นอกทางก็มี อารมณ์สงสัยก็มี ความเลวทั้งห้าอย่างนี้ยังมีครบ ฉะนั้นท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นคนดี ยังเป็นคนเลวเต็ม 100% แต่ว่าเป็นประเภทที่เลวค่อยๆแคะความเลวออก แต่มันก็ไม่ออก นิวรณ์มันเหนียวเหลือเกิน ทีนี้ถ้าจะถามว่าในขณะที่อยู่ในป่า ถ้านิวรณ์กวนใจจะทำอย่างไร ก็ต้องขอตอบสั้นๆว่า ในบาลีท่านบอกว่า เหมือนกันกับไม้สดที่แช่น้ำ ยางมันก็สด น้ำมันก็เปียก มันก็ชุ่มทั้งยาง ยางก็ชุ่ม น้ำก็เปียก ถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ำ วางไว้บนตลิ่ง วางไว้บนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม้สด แต่ยางยังมีอยู่ชั้นใด พระที่กำลังธุดงค์ในป่า ก็เหมือนไม้สด ที่ยกขึ้นมาจากน้ำ วางไว้บนคานฉันนั้น ในเมื่อนิวรณ์มันจะเข้ามากวนใจ ก็ต้องทราบทันทีว่า เวลานี้เรากำลังหนีความชั่ว กำลังแสวงหาความดี ถ้านิวรณ์ตัวนี้เข้ามาสิงใจเรา พรุ่งนี้เราจะอดข้าว เสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดตายก็ได้ จะเป็นโรคตายก็ได้ และพรุ่งนี้เทวดานางฟ้า อาจจะไม่ให้ข้าวกินก็ได้ เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ เราจะไม่ชนะนิวรณ์ แต่เราจะยันนิวรณ์ไว้ ถ้าอารมณ์นิวรณ์เกิดขึ้นปั๊บก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันที นิวรณ์ตัวต้นตัดด้วย กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ไม่ยากเพราะคล่องไปแล้ว ถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยาก ขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์โน่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายง่วงไปเอง พอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านรำคาญอันนี้ไม่หนัก จับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มพระโอษฐ์ปั๊บหายฟุ้งซ่านทันที ถ้าอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ จับพระพุทธเจ้าทันที มองดูพระพุทธเจ้าเห็นลุงพุทธชื่นใจหมด สงสัยแค่นี้พอ นี่เป็นวิธีตัด คือถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้น ในการที่จะเข้าธุดงค์ในป่า แต่ก็เป็นขั้นหนัก เวลานี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวันแรม14ค่ำเดือน6วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ จะเป็นวันวิสาขบูชา เราจะทำพิธีวิสาขบูชาในป่าเราจะทำกันอย่างไร จบตอนที่1